Arin&Alan Kids TV ค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
สวัสดีค่ะวันนี้น้องลิงจะพาเพื่อนๆมาทำการ์ตูนค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ มีอาหารปลาที่หลายสีแล้วก็มีฟองน้ำชุบน้ำค่ะ อันนี้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หลายด้วยนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกทำการกระทงก่อนนะคะทำแบบนี้หยิบมาแล้วก็จุ่มในฟองน้ำ และก็เอามาติดนี่เลย นี่ นี่เลย
เราใส่ในขันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะนี่
ใส่ขันให้มันจะได้ขึ้นรูปเป็นกลมๆได้นะคะ
ค่ะ สารจะจนเสร็จแล้วค่ะไม่มาได้เลยเป็นสีไก่ลุ้นด้วยจ้ามีสีแดงสีส้มสี เหลืองสี ฟ้าสีเขียว ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำจีบกับกลมกันนะคะ
แบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม
จะเป็นสามเหลี่ย ม
จะใจมากัดแล้วก็มาจุ๊บจุ๊บจุ๊บน้ำแล้วก็มาติดกันจะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เราจะมาทำดอกไม้ตกแต่งกระทงกันนะคะ นี่ดูวิธีการทำ ครับ ลงตัว ลงตรงนี้กว่า อุ้ยติดมือ เจ๊ และ
ทีนี้
แล้วแค่นี้ จะทุบทุบ ตอนอื่นแล้วก็เอาอันนี้มันจะเอา นี่ ก่อนอันนี้มาจัดนะ ตอนอื่นแล้วก็ต้องเปิดแบบนี้นะคะและก็ เอามาหั่นหั่นให้เป็นแบบนี้แล้วก็มาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ น้ำให้เป็น แล้วก็เอามาตี เลยแบบน้อยอะไรนะคะ ทำของพ่อเลยนะคะ นี่คือว่าคำนี้ ใช้ของตัวหนูเสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ จะเป็นเรนโบว์ด้วย นี่ เดินเอาเดินตามบ๊ายบาย